สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอลิษา ไคร์ช เลขที่ สามสิบเอ็ด ม สองทับหนึ่ง วันนี้จะมาอธิบายเรื่องส่วนประกอบต่างๆของไมโครบิตค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ Let's go เอาละค่ะ ส่วนประกอบต่างๆของไมโครบิตมีดังนี้ค่ะ ส่วนประกอบด้านหน้าและส่วนประกอบด้านหลัง เราไปเริ่มจากส่วนประกอบด้านหน้าก่อนนะคะ ส่วนประกอบด้านหน้า หนึ่ง ไฟ แอล อี ดี สีแดง ยี่สิบห้า ดวงใช้สำหรับการแสดงตัวเลขและข้อความสัญลักษณ์ต่างๆ ทั้งนี้ยังกำหนดการแสดงผลแบบนิ่งหรือแบบเลื่อนได้ สอง กดสวิตช์ปกติดปล่อยดับ A และ B โดยทำงาน Output เป็นศูนย์เมื่อกดสวิตช์แล้วสั่งทำงาน สาม ขั้วต่อสำหรับวงจรภายนอกใช้รับส่งสัญญาณทั้งแบบอนาล็อกและดิจิตอลแบ่งออกเป็นพินขนาดใหญ่พิน ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ขั้วต่อแบบใช้ปากกาปากคีบจระเข้ห้าขา ห้า ขั้วต่อแบบไฟเลี้ยงภายนอก ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบด้านหลัง หนึ่ง ใช้สำหรับการเชื่อมต่อบอร์ดไมโครบิตกับคอมพิวเตอร์ สอง ซี พี ยู สามสิบสอง บิต ความเร็ว สิบห้า หน่วยความจำ และยังควบคุมการสื่อสารด้วยบลูทูธและคลื่นวิทยุ สาม ใช้สำหรับการส่งคลื่นวิทยุเพื่อการสื่อสารระหว่างบอร์ดไมโครบิตด้วยกัน และยังใช้บลูทูธด้วย สี่ เป็นเซ็นเซอร์วัดความแรงของสนามแม่เหล็กเพื่อใช้เป็นเข็มทิศ ห้า เป็นเซ็นเซอร์ความเร่งกะสามแกนให้ตรวจจับเคลื่อนที่การตกการสั่น และมุมของการถือบอร์ดเอียงในลักษณะต่างๆ หก ใช้ควบคุมการเชื่อมต่อ ยู เอส บี และการรับส่งข้อมูลด้วยคำสั่ง เจ็ด ใช้ไฟดัน สาม โวลต์ เช่น ถ่านไฟฉาย หนึ่งจุดห้า โวลต์ สองก้อน แปด ใช้สำหรับการรีเซ็ตเพื่อทำงานใหม่ ไปแล้วนะคะสำหรับส่วนประกอบต่างๆของไมโครบิต ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ